โอเค สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ เราจะอยู่กับเกม Disney Speedstorm กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็วันนี้จะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากนะ เพราะว่าผมอยากจะพูดถึงระบบคร่าวๆไว้เพื่อเหมือนคนยังลังเลอยู่ว่าจะเล่นหรือไม่เล่นดี แล้วก็บวกกับแบบเข้ามาหลายๆอย่างมันก็จะเยอะนะ ก็แค่ใส่อะไรมาเยอะพอสมควร แล้วก็อาจจะงงๆนิดนึง ก็ วันนี้ผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ง่ายๆนะครับว่าระบบหรืออะไรต่างๆ element ต่างๆของในเกมเนี่ยไม่ว่าจะ interface ที่คุณเห็นแล้วก็ค่าเงินอะไรพวกนี้มันคืออะไรยังไงบ้างนะ ตรงนี้นะครับเห็นฟ้าๆนี่ไหมท่านผู้ชม ฟ้าๆนี่มันเป็นค่าเงินในเกม ก็คือเงินที่เราเติมเข้าไปนั่นแหละ เป็นสกุลเงินเขาเป็นเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหรียญ S นะ มันเป็นตัว S นะ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยเป็นตัว S นะ ก็คืออยู่ในนี้เนี่ยมันคือค่าเงินที่เอาไปซื้อต่างๆนะ แล้วก็เวลาเราเติมเนี่ยเห็นปะเป็นเหรียญ S เป็นเงินตราของเขานะ ก็คือ เป็นโทเค็นเป็นโทเค็นของ Speedstorm เห็นไหมเป็นตัว S นะ โอเค ต่อมามีรูปตะเกียงเห็นปะ ซึ่งมันก็ใช้ซื้อของได้ ถ้าคุณดูดีๆ เห็นไหม มันจะใช้ซื้อของบางอย่างได้ บางอย่างต้องใช้เหรียญโทเค็น บางอย่างต้องใช้ไอเหรียญตะเกียงเนี่ย ก็คือเพราะอะไร เพราะตอนนี้เราอยู่ในซีซั่น4 ซีซั่น4คือเป็นซีซั่นของ ซีรีส์เรื่องอาลาดินเว้ย มันก็เลยเขาก็เลยใช้เป็นตะเกียงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันคือเหรียญซีซั่นพูดที่ถูกคือเหรียญซีซั่นนะครับ แล้วก็เหรียญซีซั่นก็ใช้เงินจริงเติมได้อีกนะเนี่ยซีซั่น4นะซึ่งใช้ชื่อว่านี่ก็คือภาพของซีซั่น4นะซีซั่น4 Speedstorm ก็ตัวละครก็มี4ตัวมีจินนี่มีอลาดินมีเจ้าหญิงแจสมินแล้วก็จาฟาชื่อจาฟานะแล้วก็จาฟานะครับ โอเค ซึ่งเขาตั้งชื่อของซีซั่น4นี้ว่า The Cave of Wonder นะก็คือถ้ำมหัศจรรย์นั่นเอง pass จะอยู่ตรงนี้นะก็คือแน่นอนอย่างที่คุณรู้นะก็จะใช้ได้ก็ต้องเติมนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปเล่นเก็บ mission ก็ได้ของได้อะไรพวกนี้นะเนี่ยผมเล่นมานิดเดียวก็ได้แจสมินกับได้จินนี่แล้วนะแต่ก็จะมีชิ้นส่วนให้เก็บไปอีกซึ่งมันอยู่ในระบบที่ผมจะอธิบายถัดไปนะทีนี้ สิ่งสำคัญในเกมที่เราต้องโฟกัสคืออะไรแน่นอนก็คือเราต้องโฟกัสที่ตัวละครเว้ยตัวละครเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากนะครับซึ่ง ตัวหลักที่ผมเล่นตอนนี้คือโดนัลด์ดักนะ แต่คุณจะไม่สามารถเล่นแค่ตัวเดียวได้ทั้งเกมเว้ยเพราะว่าในแต่ละ quest ในแต่ละด่านบางอันมันจะบังคับเล่นแค่บางเรื่องอย่างถ้าเราทำ quest ของซีซั่นที่เป็นซีซั่นปัจจุบันเนี่ยของเรื่องซีรีส์เรื่องอาลาดินเนี่ยมันก็จะให้ใช้แต่ตัวของทางอาลาดินนะซึ่งเราก็ใช้ได้แค่แจสมินกับจีนี่ที่ผมมีแต่ถ้าคุณมีจาฟาคุณมีอาลาดินคุณก็จะเลือกได้4ตัวซึ่งได้แค่นั้น ยกเว้นมันจะกำหนดเงื่อนไขว่าเล่นตัวอื่นนอกเรื่องได้ก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างจะต้องทำตัวละครไว้หลากหลายเช่นกันนะครับทีนี้ตัวละครที่หลากหลายก็จะต้องใช้ค่าประสบการณ์นะค่าประสบการณ์ก็ จะอยู่ตรงนี้นะ เข้ามาในหน้าตัวละครเนี่ยกดอัปเกรดเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรดใช่ไหมซึ่งนี่คือด้านล่างนี่คือทรัพยากรที่ต้องใช้ถ้าคุณเปลี่ยน นักแข่งเป็นเวลน้อยๆคุณจะเห็นชัดสมมติว่าผมเลือกไปที่มิกกี้เมาส์นะครับ นี่ มิกกี้เมาส์ เวลาอัปเกรดก็จะใช้ไอ้กระป๋องเนี่ยครับซึ่งกระป๋องพวกนี้เดี๋ยวจะเก็บได้ในด่านซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูพวก quest และ mission ต่างๆทีเดียวนะอันนี้เห็นรายละเอียดก่อนนะครับแล้วก็ด้านบนถัดไปก็เป็นลูกทีมลูกทีมเนี่ยเหมือนตัวเสริมนะครับซึ่งก็หาได้ตาม quest เหมือนกันลูกทีมก็มีระดับเหมือนกับนักแข่งเลยซึ่งระดับในเกมนี้มันจะเป็นสีเหมือนกันเว้ย เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เห็นปะ มันจะมีสีฟ้าสีม่วงสีทองมีระดับเหมือนนักแข่งเลย แล้วก็ลูกทีมเนี่ยก็ แล้วแต่เนื้อเรื่องด้วยนะอย่างอันนี้เป็นลูกทีมที่ใส่ได้ของมิกกี้เมาส์ใช่ไหมถ้าเกิดคุณเลือกเป็นแจสมิน ถ้าเกิดคุณเลือกเป็นแจสมินนะลูกทีมมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องของแจสมินเห็นปะเป็นตัวพวกนี้แทน ก็จะไม่มีตัวเหมือนตัวแบบมิกกี้เมาส์ไม่มีเห็นไหม เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บสะสมกันไปก็มีความเป็นความหลากหลายคือเขาค่อนข้างจะโฟกัส เนื้อเรื่องที่มันหลากหลายพอสมควรนะในแต่ละธีมแต่ละเรื่องอย่างมู่หลานนี่ก็จะเป็นอีกแบบนึงเลยนะเดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูอย่างมู่หลานก็จะเป็นของสไตล์แบบมู่หลานนะ เนี่ยเห็นไหมไม่ได้เป็นตัวแบบในเรื่องมู่หลานใช่ไหมตัวจีนๆหน่อย โอเคถัดมาปรับแต่งพวกนี้ก็เป็นแต่งชุดและแต่งรถ skill ตรงนี้ก็คือเมื่อตัวละครของคุณแบบได้ชิ้นส่วนครบชิ้นส่วนคือตรงนี้นะชิ้นส่วนคือตรงนี้เห็นไหมชิ้นส่วนคือตรงนี้ทุกตัวจะมีชื่อแล้วก็มีดาวเห็นปะดาว5 5 5ดวงเนี่ยชิ้นส่วนก็คือ คุณจะได้ใน quest หรือบางตัวอาจจะต้องเติมเงินหรือเปิดกล่องสุ่มก็ตามหลังจากที่คุณได้ตัวละครตัวนั้นมาแล้วใช้งานได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นแค่1ดาวคือเหมือนเป็น tier 1อ่ะ คุณก็ต้องเก็บชิ้นส่วนให้ครบเพื่อเพิ่มดาวขึ้นมาเพิ่มแล้วดียังไงนะครับไอ้ skill ตรงนี้ที่มันล็อกอยู่มันก็จะเปิดให้ใช้ได้ปะ skill บางอย่างจากยิงธรรมดาได้ก็จะแรงขึ้นจะต่างกันเยอะนะครับใน skill แบบที่เลเวลเพิ่มหรือไม่เพิ่มอะไรอย่างงี้ ทีนี้โอเคคุณรู้แล้วว่า target คืออะไรอ๋อมีตัวละครนะมีการปั้นยังไงปั้นคือไปเก็บกระป๋องมา up level แล้วก็มี up tier โดยการเก็บชิ้นส่วนอีก ส่วนเรื่องแต่งตัวลดชุดนะเป็นความสวยความงามนะจะไม่มีผลกับ stat นะครับเรื่องต่อไปที่คุณจะต้องรู้ก็คือนักแข่งมันมีหลายประเภทไป นักแข่งจะมีทั้งหมดตอนนี้ที่ผมเห็นนะมีอยู่1 2 3 4 แบบ อ่ะ4แบบ แบบแรกคือคุณดูตรงนี้นะเห็นปะเห็นสัญลักษณ์ไหมมันจะเขียนข้างๆเอียงๆนะว่านักแข่งขาลุยเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ข้างในก็ได้เห็นปะนักแข่งขาลุย ต่อมาเห็นไหมถ้าเป็นแจสมินจะเขียนว่านักแข่งเจ้าแห่งความเร็ว อันนี้เขียนอะไรนักแข่งป้องกันนักแข่งจอมกวนจะมี4แบบ ขาลุยความเร็วป้องกันจอมกวนแต่ละสายเนี่ยแต่ละสายของตัวละครเนี่ยก็คือสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของ stat ด้วย skill มันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามตัวละครนะอย่างตัวละครสายเดียวกันเช่นอย่างเนี้ยมิกกี้เมาส์เป็นนักแข่งเจ้าแห่งความเร็วใช่ไหมเจสมินก็เป็นเจ้าแห่งความเร็วแต่ skill มันจะไม่เหมือนกันเว้ยเราดูนี้ดีกว่า อย่างเนี่ยสองตัวนี้นะแม็กกับแจ็คสเปโร่มันเป็นก่อกวนใช่ป่ะก่อกวน skill มันจะเป็นอย่างนี้ครับ จะคล้ายๆกันนะอันนี้แต่นี่คือเป็น skill พื้นฐานสีฟ้าผมว่า ลองดูแจ็คสเปโร่ เห็นปะก็จะไม่ค่อยเหมือนกันมาก นะก็จะไม่มี skill hack นะ skill hack เนี่ยมันจะอยู่สีม่วง เห็นไหม ตัว hack ก็แล้วแต่ skill มันจะแล้วแต่ตัวเลยบางตัวเหมือนบางตัวไม่เหมือนนะแต่เป็นว่าสายสี่สายที่ผมบอกอ่ะมันต่างที่ stat ด้วย stat คืออะไร stat มันก็คือ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะแตกต่างกันสิ้นเชิงนะเวลาเราเข้าไปเล่นตรงนี้มองไม่เห็นตรงนี้เห็นไม่ชัด เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะครับก็ลองดูตัวเวลใกล้ๆกันอย่างเงี้ยเวล14 15ใช่ป่ะอันนี้แต่ตัวคนละสายกันเลยนะดูอย่างตัวนักแข่งขาลุยเห็นไหมมันก็จะเน้นในทางควบคุมไว้ควบคุม speed ไม่สูงมาก แล้วแต่ตัวละครอีกบางตัวถ้า tier แบบตัวละครสีทองเนี่ยอาจจะสูงกว่านี้
Where should we go?
ต่อมาแจสมิน
I want to see it all.
มันจะเป็นความเร็วมันก็เป็นเน้น speed สูงสุดกับอัตราเร่งก็คือข้างบน2อันนี้เห็นไหม แต่เรื่อง handling กับเรื่องแบบตรง balance ตรงกลางเนี่ย ขาลุยจะเป็นเน้นแบบ balance ขับดีกว่า
Who's got two thumbs and 5,000 speeding tickets?
ต่อมาเป็นป้องกันนะครับ ต้องป้องกันก็จะเป็นแบบด้านล่างๆเนี่ยแต่
This guy!
stat ก็มันก็ไม่ค่อยตายตัว นะก็ประมาณนี้เอาไปว่ารู้
This is new.
ไว้แล้วกันว่าแต่ละอันน่ะ
But I'm always happy to go on an adventure.
มันแตกต่างกันก็ เลือกใช้ตามที่ชอบพยายามลองลด
Keep to the code, mate.
ให้มันครบ
Always keep to the code.
ทุกอันน่ะแล้วก็คุณจะแบบรู้สึกว่าชอบอะไรก็จะรู้เว้ย
Warning!
อย่างผมชอบ
Genies in mirror may be closer than they appear.
handling ดีๆคือการขับที่มันค่อนข้างคุมง่ายอ่ะผมก็เลยชอบ Donald Duck นะเพราะตอนขับจริงมันโหมันแบบมันไม่แค่เลี้ยวอ่ะมันสารพัดเลยนะต้องกระโดดด้วยเก็บของด้วย แต่บางคนชอบเร็วบางคนชอบ
I've flown a magic carpet.
แบบ
This should be easy.
หลบ skill อื่นได้หรือ
I'm always happy to go on an adventure.
อะไรอย่างเงี้ยหรือชอบการยิงจู่โจม ศัตรูก็แล้วแต่จะเลือกใช้
For what it's worth, I come very highly recommended.
โอเค ทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของ อีเวนต์และ quest ต่างๆที่คุณควรจะต้องรู้ไว้นะก็คือเข้ามาตรงนี้อันแรกมันจะเป็นการเล่นคนเดียวซึ่งตอนนี้มันจะมี3โหมดด้วยเดี๋ยวคุณเล่นแล้วมันจะเปิดนะตอนแรกอาจจะเปิดแค่สนามต้นนะเราดูสนามต้นกันก่อนนะครับสนามต้นก็คือจะมี3บท มีมิกกี้เมาส์โดนัลด์ดักแล้วก็กูฟี่นะครับซึ่งเดี๋ยวก็คงเพิ่มขึ้นมาอีกมันจะมีเวลาบอกอยู่นะเป็น starter ซึ่งคนเล่นใหม่ก็ผมแนะนำคุณเก็บอันนี้ให้ครบนะอย่าเพิ่งสนใจเรื่องอื่นนะคุณจะสนใจไป multi ไปอะไรมันยังเข้าไม่ได้บางอันล็อกอยู่บางอันเข้าได้ก็ มาเล่นตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะมันทำให้คุณได้ตัวละครด้วยนะครับเข้าอันแรกใช่ป่ะ ก็เล่นไล่ไปเห็นปะเล่นไล่ไปเลยนี่ง่ายๆอันไหนผ่านก็ พยายามเก็บไว้ครบ3ดาวนะอ่าน quest ที่ดูแต่ละด่านจะบอกว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะแล้วก็จะได้ของฟรีก็เก็บเก็บเก็บไปแล้วก็ตรงนี้เงื่อนไขในการแข่งนี่คือ จุดที่จะบอกว่าคุณใช้ตัวละครอะไรได้บ้าง
Warning.
อย่างอันเนี้ยมันบังคับใช้แค่2ตัวไม่ว่าคุณจะมีเยอะแค่ไหน
I've never felt. Remember, take what you can,
ก็ตามเพราะฉะนั้น
give nothing back.
ใน part แรกคุณจะสามารถได้ใช้แจ็คสเปโร่ด้วยกับมิกกี้เมาส์แต่คุณก็จะยังไม่มีแจ็คสเปโร่ถ้าคุณไม่เติมตังค์ถูกปะก็ใช้มิกกี้เมาส์ไปมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรแล้วก็การ up level ถ้ามัน up แล้วทำให้ผ่านง่ายขึ้นก็ up ไปนะครับไม่ต้องห่วงทรัพยากรนะเพราะตอนหลังมันฟาร์มหาได้นะครับ อ่ะ บทอื่นเหมือนกันเลยก็ผ่านให้ครบนะเพราะฉะนั้น3บทแรกผ่านให้ครบนะครับผ่านให้ครบก็จะได้ของมาต่อมา season tour นี่มันสำหรับแบบคนที่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่เปิด season จะได้ไหมนะแต่นี่ผมเปิดแล้วมันก็เลยมีให้เล่นแบบนี้นะครับพอเปิดมาก็คือการเข้าไปเล่นเพื่อเก็บคะแนน season นั่นเอง แล้วก็จะมีช่องทางอื่นด้วยแต่นี่เป็นช่องทางหลักนะ season ที่ผมพูดไปในเรื่องเป็นที่บอกว่าเป็น season 4เรื่องของ The Cave of Wonder ที่อยู่ในซีรีส์ของ Aladdin นะครับ ในแต่ละตอนก็จะทำให้คุณได้ รางวัลที่เป็นเหรียญเนี่ยแล้วก็ได้คะแนน season ด้วย เนี่ยจะได้คะแนน season ตรงนี้เข้ามาแล้วก็จะเปิดของต่างๆนะซึ่งตอนนี้ไปต่อไม่ได้แล้วเพราะมันล็อกอยู่ เนี่ย season tour นะ ก็ผมก็เล่นสุดแล้วนะเนี่ยตรงนี้ก็ต้องรอ2วันจะเปิดนะบทที่4อันนี้ก็ค้างอยู่แค่ไม่กี่ดาวนะค้างอยู่แค่สู้กับอลาดินนะ เนี่ยเห็นปะ นอกนั้นก็เคลียร์หมดแล้วเหลือแค่นี้เดี๋ยวไปเคลียร์อันนี้เพิ่ม แล้วก็อันนี้แค่นั้นเองนะผมก็ครบละ แล้วก็จะมีกล่องอันนี้กล่องอันนี้คืออะไรกล่องเป็นกล่องปริศนาที่คุณก็ทำตามโจทย์ที่เขาให้เห็นปะมันจะได้คะแนนคะแนนก็จะเปิดของไว้ แค่นั้นนะก็ไล่เล่นไปเรื่อยๆนะครับ มาที่อีเวนต์จำกัดอันนี้จะเยอะหน่อยมาถึงหน้าแรกก็เป็นอย่างนี้ก็อันนี้มันจะมีอีเวนต์ประจำ season ให้เล่นในนี้ด้วยนะครับซึ่งก็จะอยู่ในนี้นะอันซ้ายสุดอันนี้เป็นคลาสสิกไม่ได้เกี่ยวกับอีเวนต์ประจำ season เล่นไปไม่ได้ของนะครับของก็จะมีของมาอัพตัวละครซึ่งผมดูไม่ได้แล้วอะเพราะว่าผมเล่นไปแล้ว เนี่ย มันก็แจกชิ้นส่วนมิกกี้เนี่ยอะไรเงี้ยเล่นผ่านก็จะได้แล้วก็มันเลือกได้ตรงนี้นะ จะเลือกโหมดตรงนี้ได้ คือเพิ่มความยากอ่ะเพิ่มความยากก็ได้เพิ่มของรางวัลอันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับ season นะ เห็นปะ เพิ่มความยากก็จะได้ไอเหรียญเนี่ยเยอะขึ้น จะได้ของเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีวันนึงเล่นได้กี่ครั้งว่าไปอันนี้ก็เนี่ยได้ของเห็นปะเนี่ยเพิ่ม ความยากอย่างอันง่ายผมเก็บไปหมดแล้วเนี่ยต้องกดแบบยากสุดซึ่งเกมแนะนำเวล15นะผมยังไม่มีตัวละครที่จะเข้าไปเล่นได้เพราะว่าอันนี้มันเป็น quest ที่เอี่ยวดองกับ quest season ทำให้เล่นได้เฉพาะ
I've flown a magic carpet. This.
ตัวละคร จาก
Look at this guy. He races, he grants wishes.
เรื่องอลา ดินแล้วก็เนี่ยผม
Is there anything he can't do?
เวลไม่ ถึงลองแล้วสู้ไม่ได้เก่งมากก็ต้องรอฟาร์มของไปก่อนแล้วก็จะเข้าไปทำได้ นะครับ ชั้นแรกหมดแล้วลงมาข้างล่างก็จะเป็นตรงนี้นะครับเป็นอีเวนต์จำกัดวิธีการเหมือนกันเลยคุณดูทุกๆอันจะเล่นได้3ครั้ง คุณก็กดเข้าไปมันจะมีเงื่อนไขบอกต่อวันนะว่าทำอะไรได้ ก็มันเป็นจุดมาฟาร์มของเอาง่ายๆนะ ก็ไปทำตัว นักแข่งดีๆมาแล้วก็มาลงเล่น โอเค แบบเล่นคนเดียวจบแล้วเร็วไหมต่อมาอยู่ที่ multiplayer multiplayer จะมี4โหมดนะครับเริ่มจากซ้ายก่อนซ้ายนี่ก็คือจัดอันดับธรรมดา คุณกดเข้าไปจัดอันดับก็มันจะเก็บ point ขึ้นมาอัพ MPR ของคุณก็เป็นการเก็บ rank นะครับ เอาทุกตัวมาเก็บก็ได้ถ้าคุณมีหลายตัวที่คุณปั้นๆไว้นะตัวไหนเก็บมาครบสุดแล้วก็เล่นต่อมันก็จะได้ไปเรื่อยๆตรงไหนสุดตันแล้วก็ไม่ไหวแล้วเจอคนเก่งมากก็ลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนอารมณ์ดูนะครับก็เป็นการเก็บ rank แบบออนไลน์ต้องบอกเกมนี้ run ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะออนไลน์ทั้งหมดนะครับ อันต่อมา Regular Multiplayer ก็เหมือนกันเลยจริงๆมันคล้ายๆระบบ rank แต่เป็นการเก็บแต้มเพื่อเปิดของรางวัลในระบบ แข่งออนไลน์อ่ะคือมันเกมมันออนไลน์ทั้งหมดแหละแต่ว่า อะไรเล่นมันต่างกันยังไงมันออนไลน์ทั้งหมดแต่เล่นคนเดียวอ่ะมันก็ออนไลน์แต่ออนไลน์แค่เป็นการโอนถ่ายข้อมูล save เข้าใจปะ เหมือนไม่ต้อง cloud save ตลอดเวลาว่าคุณเล่นถึงตรงไหนชนะ โหมดไหนแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่เวลาขณะเล่นมันไม่ได้ใช้มากแต่คุณต้องต่อเน็ตไว้ตลอดเพียงแต่ multiplayer เนี่ยใช้เน็ตตลอดขณะแข่ง real time ก็ใช้เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นที่แข่งกับคุณอ่ะมันก็ จะต้องแบบ ก็จะต้องใช้เน็ตไปด้วยเข้าใจปะแข่งแบบออนไลน์กันก็จะใช้เน็ตตลอดแต่ว่าเล่นคนเดียวเนี่ยมันเล่นกับ NPC นะครับ จริงๆหมดแล้วนะเพราะอันนี้ก็คือเปิดสนามแข่งเองเปิดสนามแข่งเองก็จัดแข่ง ก็ได้ทำคอนเทนต์ได้แข่งกับเพื่อนได้นะครับ อันนี้พื้นที่อิสระพื้นที่อิสระนี่ไม่แน่ใจมีทำไม เหมือนกดเข้าไปแล้วก็อ๋อเหมือนแบบเข้าไปซ้อมอะผมว่านะมันอารมณ์เหมือนซ้อมกดเข้าไปแล้วอาจจะสุ่มคนเข้ามาอะไรเงี้ยไม่ได้ลองนะแต่ก็มันไม่ได้ของอะไรผมก็เลยไม่ได้สนใจนะ ประมาณแค่นี้เองนะครับสำหรับโหมดที่จะต้องรู้นะฮะว่ามันคืออะไรยังไงบ้างอันนี้ collection อะไรอันนี้ collection ก็จะเป็น collection ของการเก็บตัวละครสำหรับใครที่เป็นนักสะสมและเป็นแฟนของดิสนีย์นะมันเอาไว้เก็บตัวละครเว้ย เข้ามาเก็บเนี่ยเห็นไหมคุณมีตัวละครไหนเท่าไหร่มีของอะไรที่เกี่ยว
Shall we fly?
กับตัวละครนั้นเท่าไหร่ซึ่ง
Shall we fly?
collection เนี่ยมันจะนับตัวละครหลักนักแข่งเนี่ยกับลูกทีม อย่างนี้ผมมีลูกทีมอาลา ดิน3 ตัวใช่ไหม
Oh, yes, of course.
แล้วตัวละครหลักนักแข่งมี2มันก็ขึ้นให้เห็นป่ะว่าคุณมี5ตัวแล้วนะในคอลเลคชันอันนี้ผมมีเม็กตัวเดียวเห็นป่ะมันก็จะขึ้นเก็บให้เก็บครบก็คิดว่าน่าจะมีของรางวัลนะก็เป็นเนี่ย เห็นไหมเก็บครบก็ได้ของรางวัลตามนี้เป็นคอลเลคชันตกแต่ง จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะก็ข้อมูล interface ง่ายๆสำหรับเกม Disney Speedstorm นะครับ ภาพสวยงามแล้วก็เบาเครื่องมากๆ คือผมสามารถเล่นไปเปิด YouTube อะไรไปด้วยได้ไม่กระตุกไม่ lag เลยนะ แล้วเน็ตผมก็ธรรมดานะ ก็เล่นได้อาจจะมีบ้างบางเกมที่ lag ถ้า lag บางคนอาจจะมีหลุด แต่ไม่ถึงขั้นหลุดนะผมแต่มันจะมีบ้าง แบบ delay นิดนึง แต่ ค่อนข้างราบรื่นเล่นแรงมันพอสมควรนะครับ แล้วก็ยังไม่เจอ bug เบิร์กอะไรนะ ตอนนี้ ก็เป็นว่ามาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับเกม Disney Speedstorm นะว่าเพิ่งเปิดด้วยสำหรับคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับซีซั่นนะว่าซีซั่นนี้มันเกี่ยวกับอะไร แล้วก็อนาคต roadmap ของตัวเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องของตัวละครใน เรื่องราวของการ์ตูนดิสนีย์เรื่องไหนเข้ามาอีกบ้างนะครับ จะเป็นเรื่องที่คุณถูกใจ จะเป็นเรื่องที่คุณแบบว่า เป็นเรื่องที่รักที่ชอบตั้งแต่เด็กหรือเปล่านะอาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนแบบรอคอยหรือเรื่องที่แบบในดวงใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ อย่างผมเนี่ยผมบอกเลยผมเป็นแฟน Toy Story นะแล้วก็มันมีตัวละคร Buzz Lightyear ด้วยเดี๋ยวต้องเก็บให้ได้นะ แล้วมี Jack Sparrow มีตัวละครจาก Pirates of Caribbean โอ้โหสารพัดนะ แล้วก็ที่ดิสนีย์ตัวละครเยอะมาก คุณลองจินตนาการดูเดี๋ยวมันจะมีอะไรออกมาได้บ้างที่จะมานั่งขับรถแข่งกับคุณอีกนะ โอเค วันนี้ก็ขอจบกันไปเท่านี้ครับกับ AMG Thailand TV ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ
มอง